สายฟรีก็อยู่ได้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บแต้ม ที โอ ที เอส ทั้งหมด สามร้อย กว่าแต้ม ตอนนี้เรามีอยู่ สองร้อยสี่สิบ แต้มแล้ว เหลือแค่ หกสิบ แต้ม มาลุ้นกันนักเตะ เก้าสอง ห้า เก้าเก้า มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้กี่เอ็ม โอเคครับ ตอนนี้อยู่กับกิจกรรมสนามแข่งขัน ที โอ ที เอส นะครับ หลักๆคือแต้มที่เราต้องได้ก็คือเราต้องได้อยู่ที่ สามร้อย แต้มนะครับ เพื่อจะมาเปิดแพ็ค เก้าสอง หา เก้าเก้า และนักเตะที่เราจะได้ก็ประมาณนี้นะครับ มันเป็นนักเตะเซตหลักนะครับ เซตหลักจากพรีเมียร์ลีกเลย ไม่รู้ว่าทำไมไม่รีเซ็ตผม <laughs> ก็ไม่รู้ว่า แต่ว่าดีนะครับ ดีนะครับ กิจกรรมนี้คือดีครับที่ผมเปิดได้นะ ที่เคยเปิดได้ก็คือเป็นซอน ฮึงมิน แล้วก็เวียร่าตัว เก้าเก้า นี้ ใครที่ได้อะไรกับกิจกรรมนี้คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ เล่นเอานี่เลยนี่ เห็นไหม เล่น head to head นี่มันได้แต้มเยอะครับ ถ้าเราเสมอเราก็จะได้อยู่ สิบ แต้ม แต่ถ้าเราชนะเราจะได้อยู่ ยี่สิบ แต้ม ลองเฉลี่ยหรือว่าคำนวณดูครับ สิบห้า เกมแล้วถ้าเราชนะรวด สิบห้า เกมเราก็จะ สามร้อย แต้ม ครบ สามร้อย แต้ม เร็วมาก นั่นแหละ ถ้าเราชนะนะถ้าเราไม่ชนะก็นั่นแหละ ไปครับ เกมแรกของเราที่คำนวณเราต้องชนะ
Keinen Zweifel, es wird ein
สาม เกมรวดครับ สวยโคพาเมอร์ แตะไปครับ อุ้ยสวยครับ พาเมอร์ อุ้ย ฟันได้ไอ้ฮา
Das löst er super. Er nimmt dem Angreifer den Ball ab.
แม่งเจอฟันได้เหรอ
Der Ball.
ปลัก สวย สิบกลม
Declan Rice.
นี่แค่อะไร ออกมา
Jong Min Son.
ตอน
Vinicius Junior. Nächster Ballverlust.
อุ้ยสัตว์เอ้ย ฟันได้ หยุด
Eine Minute Nachspielzeit bekommen wir noch.
สวย
Cole Palmer.
โอ้โหจานเปาเปา
Der Schiedsrichter hat die erste Hälfte abgepfiffen.
อย่างนี้ มึงรีบเหรอ
อะไรก็ไม่รู้อีก
Johan Cruyff am Ball.
หายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
Haaland.
หาแลนไปแล้ว เอ้ย
Haaland. Die Chance hier.
โอ
Und jetzt haben wir hier das erste Tor.
้ยห่าไม่ออกมาเอาวะ
โอ้ยสัตว์เอ้ย
น่าจะใส่อะแล้วมั้ง
Leer sind es noch sieben Minuten.
เอามือ
Nochmal kommen sie, wollen den Ausgleich, wollen hier nochmal irgendwas erreichen.
อ่ามือ โอ้ อะไรวะ
Tut sich hier nichts mehr.
เกมแรก เสียแล้วยังไม่ได้แต้มสักแต้มเลย
Schlusspfiff in diesem Spiel. Für die Gäste ist es eine Niederlage.
นี่แหละนี่แหละความยากของอีเวนต์นี้มันก็เนี่ย
Cole Palmer. Stark gemacht, das könnte was werden.
เปิดมาซาลิบา โอ้ยสัตว์มึงจะหมุนทำไมวะไอ้กูยจะกด หมุนทำไมวะ
Das ist Cruyff. Pass wird abgefangen.
สวยมากินยอด
Vinicius Junior. Vielleicht die Führung jetzt.
ปีนี้ โอ้โห
Das muss fast der Treffer sein.
อลิซอน
Aber Alisson macht da alles richtig.
มันเหนียวปานนี้เลยเหรออลิซอนห้านี่
Bellingham. Declan Rice. Vinicius Junior.
เอาดีฝั่งนั้น
Vinicius Junior.
ปีนี้ สวย
Da ist die Führung.
หนึ่งลูกมา แล้วเฮ้ย
Und sie haben es sich wahrlich verdient.
เกมนี้มันต้องคั่วว่ะเกมนี้มันต้องคั่ว
Ja, bisher total überlegen.
แล้วโอกาสมา
Es war eigentlich nur eine Frage der Zeit, bis der Treffer Feld.
แล้ว
Da ist das Tor nochmal und wir sehen es ja, setzt sich durch, setzt den Körper ein.
สวยงามสวยงาม มาแล้วประตูแรก ไปครับคานาวาโรมึงอย่าหมดนะจาน
Nachspielzeit wird angezeigt. Eine Minute. Jetzt nimmt das alleine mit allen auf.
ซอน สวย
Es läuft für sie.
ประตูที่สอง ก่อนหมดครึ่ง
Er macht das Tor.
แรกเอ้ยเอา วะมา
Neue Führung damit also zwei Tore.
วะสวยสวย ซอนฮึงมิน หาเอ้ย
Alexander Isak.
เฮ้ยเฮ้ย
Jetzt ist der Platz da.
ออกมาสวย
Gehalten, aber der Ball weiter.
สวยงาม
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
สวยซอน
Super Trick und dann ist er vorbei.
ซอนครับซอน ซอน ให้ ให้ ให้โอ้โหอะไรวะ ขึ้นสวย ซอนครับ ซอน
Jung-Min Son. Son!
เต็มข้อโล่เต็มแข้ง ก็เรียบร้อยอะครับ
Noch ein Tor! Sie erhöhen weiter diesen Vorsprung.
น้องๆมาดิครับ
Den werden sie sich nicht mehr nehmen lassen.
ซอนฮึงมิน
Ein bisschen höher und das Ding klatscht an die Latte.
สองเท้านะครับ ซอนตัวนี้บอกไปเลย
Aber so, hier sehen wir es nochmal. Sehenswerter Treffer.
ผมเกิน โอ้โหเมาดีนี่โอ้โหเกิน
Jetzt De Bruyne. Leicester hat uns mit dem Meistertitel zweitausendsechzehn natürlich auch so ein wenig den Glauben an Fußballwunder, an das Unvorhersehbare im Fußball wiedergegeben.
Aber Wolf, ist das wiederholbar? Also ich bin mir da nicht sicher, nicht bei Leicester und auch nicht bei anderen Clubs oder in anderen Ligen.
เอา ทำอะไรวะ
Eusebio. Gullit.
เฮ้ย
จานจานจานล้มอะไร โอ้โห
Liverpool mit der Ecke, gute Chance zur Führung. Mal sehen, was sie daraus machen.
สวย
Und jetzt ist der Ball erstmal raus.
ฟอร์เรนเวียสฟอร์เรนเวียสเร็วเร็วฟอร์เรนเวียสเร็วเร็ว
Könnte die Führung werden.
เฮ้ยจาน
นี่เขาไม่ได้เจ็บนะเนี่ยเขาแสดงออกมาจากใจ
เฮ้ยสวย
Elfmeter. Und wenn sie Pech haben, liegen sie gleich zurück.
จุดโทษว่ะ
Ja, und das war auch nicht gut gemacht. Klares Foul, da gibt's überhaupt nichts zu diskutieren.
Chance, da haben sie die Chance.
ไอ้ห่าเ อ้ยอะไร
Alisson hält, Ball ist noch im Spiel.
วะกูมุมนี้อีกแล้วกูยิงไม่เข้ามุมนี้อีกแล้วไอ้ห่า
Damit ist diese Szene natürlich erstmal beendet.
มีประเด็นก็มุมมุม นี้ตลอดเลย สวย
Da passt er auf. Wirtz. So, sie kommen, sie greifen an.
สวยครับ
Chance für Son.
ซอนโอ
Alisson mit einer Riesenparade.
้
Minuten wurden als Nachspielzeit angezeigt. Das kann die Führung werden. Klasse aufgepasst vom Torwart.
โอ้ อะไรวะโดนก็ไม่ เข้าโอ้โหลูกนี้
Durchgang eins ist zu Ende. Kurz durchatmen,
เกมนี้กู สวยสวยมากๆเลยเฮ้ยโอ้กูต้องโดนแน่
dann geht's hier weiter.
เลย
Und Messi.
เฮ้ยไอ้ห่า
Da ist er alleine durch.
เฮ้ย
Riesenglück, dass
โดนคาน เฮ้ย
Riesenchance.
โอ้
Für sie läuft das Spiel absolut nach Plan.
ยอะไรวะ
Die Führung. Abwehr muss aufpassen, sie kommen. Das könnte der Ausgleich sein.
เดี๋ยวฉันไร
Knapper Rückstand für Leicester City. Die Ecke ist eine gute Gelegenheit, hier vielleicht auszugleichen.
ซาลิบะโอ้ย
Heung-min Son.
แมงเตโอ สวย
Er setzt sich durch und jetzt könnte es was werden.
โห ลูกนี้ สวยงาม ซอนฮึงมิน
Das ist der Ausgleich für Leicester City.
ปั่นก้อยปั่นก้อยด้วยขวา ยี่สิบสอง แล้วยี่สิบสองแล้ว
Da nimmt er die Defensive im Alleingang auseinander. Die sehen alle <laughs> nicht gut aus, aber vielleicht liegt es auch daran, wie er sich da durchtankt.
เปิดลูกนึงลูกนึง โหยิงลูกนี้ซอนฮึง มิน แม่งคมชิบหาย
Es wird zwei Minuten Nachspielzeit geben.
โอ้ยห่า เดี๋ยวเพท้ายเพท้าย
Schlusspfiff.
โอ้โห จาน
Damit ist dieses Spiel hier zu Ende.
พี่ไปไหนวะ
Dieses unterhaltsame Spiel.
สวยอัลฟอนโซเดวี
Vinicius Junior.
คอเลนเวียน
Son.
โคพาเมอร์
Cole Palmer.
ไปครับ โคพาเมอร์
Gute Aktion jetzt.
ไอ้ห่า
Er hält den Ball fest, das war wichtig.
เอ้ ยกูไม่น่าเปิดเลย เฮ้ย
Zinedine Zidane. Da waren sie erfolgreich.
โอ้แบบนี้ก็
Das war heute
เข้า
จะบ้าหรือไง
das erste Tor.
ยี่อะไรนี่จาน แม่ งเข้าอะไรยังไงวะ
Da ist das Tor nochmal, ist natürlich eine wirklich gute Flanke.
งงเลยตอนนี้
Und dann ist das wunderbar. Mit dem Kopf ist er zur Stelle, setzt sich.
Vinicius Junior. Heung-min Son.
สวย
Heung-min Son.
สวยครับไป
Jetzt ist er auf und davon macht er das Tor.
โอ้โห อะไร
Gefahr noch nicht bereinigt.
สวยโอ้ย ซอน
Riesenjubel auf der einen Seite, Niedergeschlagenheit auf der anderen.
เกือบ โอ้โหพาเมอร์ส่งไม่ผ่านโอ้
Was für ein Tor.
Und ich glaube, das war's.
ดีที่บอลเข้าทางซอน
Nahezu perfekt, da gibt's kaum was auszusetzen.
ลูกนี้โอ้เกือบไม่ได้แล้ว
Ach, da gibt's nichts auszusetzen. Das war ein Kracher, unhaltbar.
สายซอนเมืองมินโอ้โหไม่เหลือเลยครับลูกนี้
In wenigen Minuten ist es rum und sie haben die Führung.
เออ เกินไปเกินไป เกินไปจุดเกินไปลูก นี้
Die Fans feuern ihr Team nochmal an, Buschi.
คุณจะเกิน ไปแล้วคุณจะ
Mal sehen, ob sie das nochmal nach vorne pusht.
บอลสาย เดียว
Ein paar Minuten haben wir noch.
ไปครับวินี้วินี้วินี้เร็วกว่าวินี้เร็วกว่า
Vinicius Junior. Jetzt können sie es entscheiden.
ไอ้ห่าเอ้ ยกูทำอะไรวะ
Eine Minute noch.
สวยสวยจานมึง
So, Schlusspfiff in dieser Begegnung.
บอกได้ถูกเวลามาก
Der Sieg geht heute an die Gäste.
เยี่ยม
Wirtz. Vinicius Junior. Cole Palmer. Sie rücken schön nach, bieten sich an.
คูพามือ
Muss Ecke geben, da waren sie noch dran.
ซาลิ บา
Da fällt das erste Tor an diesem Tag.
สุดยอดอะ สวยงามสวยงาม
Wir schauen uns noch mal an.
Rice.
ไป
Vinicius Junior.
ไปวินิไปครับวินิ
Jung Min Son.
ยาวครับวินิ
Vinicius Junior. Chance für Vinicius Junior.
โอ้ลูกนี้
Er macht das Tor und bringt sie hier mit zwei Toren in Führung.
สวยงาม โอ้ โหเข้าแบบนี้ก็เสร็จดีครับ ลูกที่สองวินิซิอุส
Wir schauen auf die Wiederholung, lässt sich dann nicht beirren, bleibt am Ball und dann ist es auch ein starker Abschluss.
ยึก ยักอื ม ปั่น ด้วยหัวโอ้โหไม่เหลือสิจ้าน้องไปแล้ว
Vinicius Junior.
สวยวินี้ออกมาให้ ซอน
Da ist Son.
ซอนลูกนี้ ซอน
Klasse Vorstoß, da müssen sie aufpassen.
ยึกยักโบส ไอ้ อุ้ยไปเปิดยังไงกู เรียนเชงคอลินเวียส
Da zahlt sich das frühe Stören aus.
สวยครับ
Ballgewinn. Das ist gut, sie unterstützen den ballführenden Spieler.
โอ้โหไอ้ห่า
Wirtz, Wirtz, das ist Abseits.
ล้ำหน้าอีก
Richtig, da war er unaufmerksam.
Das ist Eusebio.
มันจะให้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 
Aubameyang, ist es das? Super gehalten.
สว ยครับลูนิ นเฮ้ยกูจอบโบโอ้ยหมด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 โอ้โหแบบ
Ui, was für eine Parade. Wahnsinn. Da kommt er ein Stück raus und nimmt den Ball auf.
นี้หมดเนี่ยนะ หมดแล้ววางมือเลยอาจารย์
So, Schlusspfiff.
สวยครับ สวยครับ
Das war's in diesem Spiel. Der Sieg geht also am Ende.
เดี๋ยวมาลุ้นนักเตะเก้าสองหาเก้าเก้ากันครับทุกคนนักเตะเซตแรกพรีเมียร์ลีกหยาดเหงื่อของเรากับแพ็คนี้ขอให้ได้ขอสักสี่แสง หนึ่งแสงครับผม สองแสงครับผม สามแสงครับหยาดเหงื่อของเรา แสงที่สี่ครับ โอ้
He Hey Sport.
หมดกันชีวิต <laughs> ลบตัดซิก โอเคครับเดี๋ยวเรามาลุ้นแพ็คฟรีกันก่อน แพ็คการทำประตูต่อเนื่องกดไปครับ ต้องลุ้นเยอะครับไม่วอลหรอกครับ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นแพ็คนี้กันต่อครับโดยการไซส์เพชรแดง หนึ่งพันห้าร้อย เพชรแดงที่เราสะสมมา เกลือกับเออกิจ ที โอ ที เอส กูไปเล่นทำไมวะ <laughs> ไอห่าไม่คุ้มเลย มาแพ็คนี้ครับลุ้นนักเตะเก้าสิบสองขึ้นไปนะครับสักห้าแสงนะครับ หนึ่ง สองแสงเว้ย ห้าแสงครับผม ห้าแสง สามแสง สามแสงครับผม ดีครับ ตื่นเต้นวะห้าแสงกดเน้นๆเข้าไปตรงกลางทีมออฟ
괜 찮아.
ออฟ โอ้โห มึงไม่บอกเลย บากาอยู่กู หมดกันชีวิต <laughs> จบแล้วมาเปิดแพ็คนี้ล้างเกลือก่อน น่าจะคุ้มกว่า มาแพ็คแจกฟรีครับ ยู ซี แอล หนึ่งแสงต้อง X เฮ้ย อันนี้ไม่วอล์กอันนี้ไม่วอล์กอันนี้ไม่วอล์ก แพ็คนี้ครับอันนี้สองแพ็คนะครับ แพ็คขายไม่ได้ครับ แพ็คนี้นะครับ ขายไม่ได้ ไปครับ ต้องลีลาหามเอ้ย วอล์กมา โอ้โห ปลาฮิมดีอาร์ นี่อะไรวะ เอาไปแลกครับไปแลกโอเคครับ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับลุ้นเลเอลนะครับแลกเปลี่ยนเก้าสี่หาเก้าเก้าขอเลเอลครับ มา <coughs> กูขอตัวดีๆหรอปิดคลิปเลยจ้านี่ปิดคลิปตัวดีๆเลยขอแหละขอเถอะขอเถอะเลเอลเลเอลเลเอลมาสักสามตัวเลย
บ้าเปล่าเนี่ย
หนึ่งแสงสี่แสงนะครับ แพ็กสุดท้ายปิดคลิป สองแสงครับผม สามแสง สี่แสงครับกดตรงที่เก้าสี่เก้าเก้าเน้นๆ ตั้งแต่เปิดแพ็คมากูเพิ่งเห็นว่าเฮ้ย L W R W เฮ้ย เฮ้ย ครีเอซ่าคาวาสคิเลียเก้าเจ็ด มันจะสุดอักกือเลยขอบคุณครับขอบคุณดีเอครับปิดคลิปอย่างสวยงามครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้ครับฝากด้วยครับ ขอบคุณ อี เอ ครับขอบคุณครับ